หมู่คนนึง หมู่คนนึง หมู่คนนึงหมู่คนนึงหมู่คนนึง
น้องสาวให้เบียร์มาส่งไหมน้อง
เฮ้ ครูพูดกันหลายรอบแล้วใช่ไหมเรื่องการใช้โทรศัพท์ ถ้ายังจะมีอีกนะครูจะริบแล้ว ทำไมไม่เอาตัวอย่างเกรดบ้าง ตั้งใจเรียน โทรศัพท์ก็ไม่เล่น อ่ะ เรียนต่อค่ะ
ครูครับ เก๊ก็มีแต่มีอยู่แค่เนี้ย
เฮ้ ยังจะเล่นกันอีก สนใจกระดานเนี่ย
ลูกมีอะไรที่โรงเรียนหรือเปล่าเห็นหน้าบึ้งบึ้ง
หนูอยากได้ไอโฟนอะแม่
อยากได้ทำไมอ่ะลูกแม่เห็นว่ามันไม่มีความจำเป็นอะไรเลยเครื่องหนึ่งก็ไม่ได้ถูกๆนะ
โหแม่มันทำอะไรได้ตั้งเยอะแยะ ทำรายงานค้นหาความรู้ก็ได้
หาข้อมูลในห้องสมุดก็ได้นี่ลูก เครื่องหนึ่งแพงกว่าเงินเดือนแม่อีก
โหแม่เพื่อนคนอื่นก็มีกันหมด แม่ก็หางานเพิ่มก็ได้นิ
นี่ลูกเอาความคิดนี้มาจากไหนเนี่ย ยังไงแม่ก็ไม่มีปัญญาซื้อให้ลูกหรอก
ไม่เป็นไรหนูหาทางซื้อเอาเองก็ได้
เกรซเกรซกลับมาคุยกับแม่ก่อน
เฮ้ยเกดเป็นไงบ้างอะเรื่องโทรศัพท์
แม่ไม่ใจอ่อนเลยอะ
เฮ้ยแกแกรู้ไหมตอนที่เราขอพ่อเราโคตรกดดันเลยตอนนั้นที่พ่อตกลงจะซื้อไอโฟนให้เราอะพ่อโคตรประหยัดเลย ตอนนั้นพ่อเราว่าจะเปลี่ยนรถใหม่แต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนทั้งๆที่รถมันเก่าแล้วก็สตาร์ทไม่ติดแล้วเราก็เห็นพ่อกินอะไรซ้ำๆเดิมๆทุกวันเลยแต่พ่อก็ยังให้เงินเรามาโรงเรียนปกติไม่หักเลยสักบาท ตอนนั้นเราคิดว่าจะไม่เอาแล้วเพราะสงสารพ่อ แต่เราก็อยากได้อะ
โหอะไรอะกำลังซึ้งเลย
เออเอาน่าเดี๋ยวแม่แกก็ใจอ่อน
ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ทางโรงเรียนได้มีกิจกรรมนะครับ ออมเงินนะครับ โดย เก็บเงินคนละห้าบาทหรือสิบบาทแล้วแต่กำลังของนักเรียนนะครับ ซึ่งตรงนี้ครูจะมอบหมายให้หัวหน้าห้องนะครับ ก็คือเกรซเป็นผู้รับผิดชอบนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เจ๊เราเอาเงินได้กี่บาทแล้วอะ
ได้แปดพันห้าละ
เดี๋ยวบอกครูให้ด้วยนะเราจะถอนเงินไปซื้อโทรศัพท์
อืม โอเค ตายละ เอาไงดี ดูละ ทำไง ชอบแกล้งมากใช่ปะ ครูออฟคะ หนูมีเรื่องจะปรึกษาค่ะ
ครับ มีอะไรว่ามา
วันนี้จัสมินจะมาเบิกตังค่ะครู แต่พอหนูไปเช็คตังค์แล้วตังค์มันหายค่ะครู
นะแล้วตังค์มันหายไปไหน
ไม่รู้เหมือนกันค่ะครู หนูเอาไว้ที่คุณครูให้ไว้ทุกวันเลยค่ะ
แล้วหายไปเท่าไหร่อ่ะ
หายไปเกือบครึ่งเลยค่ะครู
เอาเก๊ไปตามเพื่อนกลับมาทั้งหมดเลย
ค่ะครู
อ่าตอนนี้นะครับมีปัญหานะครับครูจะทำการขอค้นกระเป๋านักเรียนทุกคนตอนนี้ให้นำกระเป๋าขึ้นมาไว้บนโต๊ะ
ค่ะครู
สาวนี่อะไร
ไม่ออกผมว่าผมไม่รู้
แล้วมาจากไหน
ผมไม่รู้จริงๆครับว่ามันมาอยู่ในกระเป๋าผมได้ยังไง
ครูคะ บ่าวไม่ได้เป็นคนทำค่ะพวกหนูรู้ว่าใครเป็นคนทำพวกหนูมีหลักฐาน
แม่ แม่หนูขอโทษ
ลูกได้บทเรียนแล้วใช่ไหม คำขอโทษแม่ขอรับไว้ แต่สิ่งที่สอนลูกได้มากกว่า คือบทเรียนจากเหตุการณ์นี้ ลูกรู้จักในหลวงรัชกาลที่เก้าไหม ท่านขึ้นชื่อว่าเป็นพระมหากษัตริย์นักออม ทรงเป็นต้นแบบแสดงให้เห็นถึงความประหยัดเรียบง่ายและพอเพียง พระองค์ทรงปฏิบัติให้ประชาชนเห็นเป็นแบบอย่างเสมอมา
ในหลวงรัชกาลที่เก้า ทรงได้รับการปลูกฝังเรื่องการออมเงินจากสมเด็จย่า ตั้งแต่ทรงพระเยาว์ โดยทรงได้รับเงินค่าขนมเพียงสัปดาห์ละครั้ง เพื่อให้รู้จักการบริหารเงินด้วยตนเอง ไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือยเกินความจำเป็น
หนูจะเอาพระองค์เป็นแบบอย่างค่ะ หนูจะเก็บออมเก็บเล็กผสมน้อย เผื่อวันนึงหนูเก็บตังค์ได้ครบแล้ว หนูจะเอาไปซื้อก็ได้ค่ะ